โอ้ยเนาะรถก็เคยซ่อมเคยหยังมาเนาะคือนั่นเถอะวะโซ่กะแหงโคกคอกคอกขี้อยู่ซ่อมให้ลูกค้ากันนะว่านี่มัน โอ้ย ตาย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 เมื่อมือเห็นรถมาคันเดียว
โอ้ยรถก็เสีย
ปากก็บ่ได้ทาลิปซีดแท้
รถก็เสีย
หันแล้วมึงอ่ะ
เอา ก็ยู่มาสองโลได้นี่นะ
กูเมียเด้
เมื่อย
เออ
เมื่อยมองใด
เมีย เมียแล้ว
ฮะ เมื่อยมองใด
มึงสิออกไปใส่มาใส่มึงเป็นหยังเขาบ่รู้อยากเช็ครถ
ฮะ
ฮะ
เมื่อยมองใดกูพี่สิเมื่อยเนี่ยนะกูยู่รถเสียมาบุสองโลน่ะนะ
กูก็เมียเนี่ยกูเมียถืออันเนี่ย
เมื่อยถือ โอ้ยยันลงขางปลาจะบ่เนี่ยหัว
มึงมึงย่านั่นไหน
น่ะ ล้านอยู่พุ่นน่ะนะ
นะ ฮันแลมันเป็นความผิดของมึงมึงอย่ามาโทษกูนะสมควรแล้วกูนั่งไปแบบนี้ละ
เอามาซุกกูจะขึ้นไปนั่งบ่นี่
บ่แล้ว
บ่จังไหนก็เปลี่ยนกันนกเมื่อยคือกันนก
สิมาเปลี่ยนจังไหน
ซุกมาสองโลเลยพอสิฮอดอยู่นี่
กับมึงบ่รู้จักกันเช็ครถเช็คล้ากูบอกแล้วว่าสิไปใส่มาใส่ให้เช็ครถมึงเบิ่งดูพากูไปซื้อนี่อย่างน่ะห่อมาสองอันห่อมาว่าสิมาฮอดบ้านอย่างดี
ใส่ป่าเนาะซื้อ
เฮ็ดจังไหนมารถเสียบัดกูนั่งเมียเนี่ยมึงเข้าใจอยู่บ่กูนั่งเมีย
น้ำมันก็คือ น้ำมันก็ย่างอยู่มันคือบ่ติดว่ะ
มีไปรู้หรือ ก็กูบอกแล้ว
เขาสิจูงเขาล้านสร้างบ่ละ
เจ้าของสิออกข้างนอกบอกให้เช็ครถเช็ครถบ่รู้จักเช็ครถเสียจนปากกูซีดเบิด
สร้างอยู่พอดี กูขาสั้นมาแล้วนี่นะ
โอ้ยลูกค้าก็เงียบสิมีเงินซื้อข้าวกินวะ นี่สอบได้วะอึดรถอึดงานก็โดเว้ยตายตาย
ไปไว้
กูขาสั้นมาแล้วนี่นะ
อีหลานะมึงนะ
อ๋อ อ่ามึงนี่
ฟ้าว
นั่นฮอดแท้เมื่อยได้เนี่ยอ่านเลย
โอ้ กูกับเมียคือกัน
เมื่อยห้าอย่างนั่งรถซื่อนี่
เมียนั่ง <laughs> ตอบ
โอ้ยขึ้นโน่นมันก็ลงในท้องอันเอ้ย
ลง
เมื่อยได้สองกิโลเลยอยู่มานี่ เบิ่งนี่สร้างวัดสมให้นี่นะ
ตังแล้ว
โอ้สร้างซ่อมรถให้เด้
อ่าน ว่าบ่ขาดคำมีลูกค้ามาพอดีบาทนี่มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา อ่าเป็นหยังอีกอะ
ซ่อมให้แน่ไอ้
ไม่เป็นหยัง
โอ้สองกิโลขาก็สั้นเลยนี่นะ
หยังสองกิโล
อืม
ไอ้หยังอีก
เบิ่งรถนี่ก็จูงมาสองกิโลเลย
มันเป็นยังไงอาการ
ขับมาดับจุดขึ้นมาเนี่ย
ดับปั๊บเลย
อืม ดับจุบเลยเนี่ย อย่ามาเถียง
ตายตายบานนี้กันเลย
ซ่อมไม่ค่อยได้ซ่อมไม่ค่อยได้
เบิ่งนี่กันนะ
ถอดนี่ได้ถอดนี่ก็ได้ ช่วงบติดแม่
ตัว
อืม หรือมันเป็นน้ำมันนี่บ่หรือไงวะ แกะมึงดู แกะมึงดูแกก็บ่ดังพ่อมบีบก็บ่ดังบีบแกก็บ่ดัง
เกก็บ่ดัง
อืม
อุ้ย
ขับมาดังกุ๊ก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 อยู่นี่แหละแกะเบิ่งหันเบิ่งลองแกะเบิ่งแม่นบ่ได้นี่นี่มานี่มานี่นี่ นี่นี่มองนี่บ่ใครวะ
หืบนบนไหนแท้เดี๋ยวนี้เหรอ
จักมันดังกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
คือหลายบอนแท้เดี๋ยวนี้นะ
ไขออกได้บ่นี่แม่นบ่สร้าง
เป็นจังไหนเดี๋ยวนี้มันหาพ่อระบมองห้างอ่ะ
แม่นอยู่ว่าสร้าง ไม่ได้แกะมึงนี่ใครวะ แกะมึงนี่บ่ได้บ่
ยี่ให้กูแกะบนไหนแท้เดี๋ยวนี้หือ
มันเสียไหมเฮ็ดอะไร
ก็สี่หลายบอลแท้เดี๋ยวนี้หือ
เอาเอาลองเบิ่งแกะเบิ่ง
เอาต้องหาพ่อหรือบอกมองข้าง
สร้างกำลังเบิ่งอยู่
สร้างกำลังเบิ่ง
อืมเรากำลังหาอาการอยู่
สร้างอย่างมาหาโดนแท้
แม่นบ่ไอ้ถอดบางนี้นะข่อยว่านั่นน่ะ ถอดบางนี้นะ ถอดออกนี่นะ มันดังกุ๊กกุ๊กนี่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จักจะให้กูเฮ็ดมึงใดวะ เดี๋ยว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 จัดให้มัน ให้มันซ่อมเองเลย
โอ้ย เอาเลยไอ้ซ่อมซ่อม
เอานี่
ไม่ยัง
นี่ เฮ็ดเองเลย
เฮ็ดจังไดข่อยให้เจ้าซ่อมเนาะ
เฮ็ด กูจะเฮ็ดมึงนี่มึงก็บอกกูจะเฮ็ดมึงนี่มึงก็บอกมึงนี่ไม่ว่ากูใหญ่กูเฮ็ดกูเฮ็ดจังไดละบาดนี่นี่นี่ให้มันเป็นซักเองก็สร้างนี่
นั่นละนั่นละกูบอกแล้วมึงอ่ะอดหัวกับสร้าง
เอ็งก็สร้างจักสร้างเฮ็ดเดียวไดละบาดนี่
เอา คือบ่ซ่อมซั่นน่ะ
มึงเป็นก็กูเนาะจักกูเฮ็ดจังไดล่ะ
นิสัยมึงนี่บ่เปลี่ยนผู้ใดสิเฮ็ดหยังนี่ย่างวนย่างสวนเขาอยู่หันละ
อ๋อก็อยากเบิ่งกับเราเนาะ
สมควรแล้วรถห้างไปมึงจูงเมือแบบห้างๆนี่ละมึงบ่ต้องสอบแล้วรถอ่ะ
ถอด
จีซ้อมไม่ว่านี่
ซ่อมอ้ายซ่อม
ซ้อมอ้าวซ้อมกูว่าซ้อมแล้วปิดร้าน
โอ้ยตัวจังซั่น
นั่นสมน้ำหน้ามึงว่าบาทนี่
เหลือมันเป็นกว่าสร้างเราเฮ็ดตัวเหรอ
นั่น
กูจะปิดร้านแล้วมันเนี่ยโอ้ย
สมหน้ามึงว่าบาทนี่
ซ่อมเอา เราบ่ซ่อม
มาสอบหยังกูไม่ได้วนวีวนว่ายกับสั่งมีแต่มึงน่ะจูงรถห้างกับบ้านรถ
ไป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 จะปิดร้านแล้วโอ
บ่ซ่อมดิ
ไป้เอา
ย
นั่นมามึงจูงกูกลับบ้านคือเก่าเลย
บ่ซ่อมไหม
บ่ปิดมือนี่
โอ้ย
ไปเป็นย้อนมึงละบักห่านี่
เอาเนาะ
มึงเป็นกัวซางมึงไปวุ่นวีวุ่นวายกับเพิ่น
เอาก็อยากบอกเล่าเนาะ
มึงไม่อยากบอกหยัง
โอ้ยก็อยากบอกเล่าเนาะเราบ่ซ่อม
ห่วย ไปย่างกลับคือเก่าบัดนี้นี่สมหนามึงบ่จอดก่อนอย่าเฝ้า
ไม่ยังลืมยังอีก
กูไม่ได้เริ่มหยังดอก
ไม่ยัง ไม่ยังคืนได้ยัง
อยู่กูกลับคือเก่า
ยู่กลับอีก ห่อสามโลไปเลยนี่ห้ามึงนี่
ไป สร้างสมหนามึง
กูยู่มากก็บ่แห้งเลยเฮ้อหำเหี่ยวแล้วห้ามึง
อันละมึงอยากเก่งเอาสร้างอะไรให้